เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความห่วงใยและสนใจ ในเรื่องอนาคตของลูกหลาน ผมอยากจะเรียกร้องให้ติดตาม ช่วงวันประชุม รัฐสภาที่ท่านประธานได้นัดหมายให้พิจารณาพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ในวันที่ 24 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ผมอยากจะเรียกร้องสื่อมวลชน ช่วยติดตาม สมาชิกรัฐสภาท่านใด ที่ไม่มาประชุมในวันดังกล่าวนี้ ขอให้ท่านได้เปิดเผยชื่อ ซึ่งเราเคยเรียกร้องมานานครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นกฎหมายสำคัญจริงๆ พี่น้องประชาชนฝากผมมาว่าขอให้ผมเป็นปากเสียงในการเรียกร้องแทน และผมขอถือโอกาสนี้ฝากเพื่อนครูเครือข่ายทั่วประเทศที่มาในวันนี้นะครับ ขอให้ท่านได้ไปติดตามสส และสวในเขตพื้นที่ของท่านด้วยครับ ว่าท่านใด ไม่มาประชุมในการพิจารณากฎหมายสำคัญของประเทศ ไม่ว่าท่านจะอ้างว่าลงพื้นที่ หรือท่านจะเปลี่ยนพรรคหรือท่านจะดำเนินงานทางการเมืองอย่างไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อวันนี้ท่านยังดำรงสถานะเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย และยังกินเงินเดือนอยู่ ผมคิดว่าท่านทั้งหลายต้องรับผิดชอบ และก็เรียกร้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งทั้งสื่อมวลชน และภาคีเครือข่าย ภาคประชาชนทั่วประเทศ ขอให้ได้ติดตามการประชุมในวันที่ 24 นี้ อย่างจริงจัง และก็เปิดเผยชื่อ คนที่มาประชุมไม่มาประชุม เปิดเผยชื่อคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพื่อจะได้เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งว่า วันนี้กฎหมายสำคัญดังกล่าวนี้ เราได้รับการขับเคลื่อน อย่างจริงจังจากทุกภาคส่วนครับ
เยี่ยมครับ